และนี่คือเสียงฮาซาน จากมัสยิดอับดุลลานุสรณ์2ยมราช ในชุมชนริมทางรถไฟโค้งยมราช ชุมชนชาวมุสลิมดั้งเดิมอายุนับร้อยปี
คนโคราชครับ
คนร้อยเอ็ดโพนทองค่ะ
เกิดที่ร้อยเอ็ดจ้ะโพนทอง
คนอุบลครับผม
เป็นคนร้อยเอ็ดจ้ะ
คนอุดรธานี
แต่ครึ่งหนึ่งของคนที่นี่เป็นชาวอีสานที่มาอยู่กรุงเทพเพื่อหวังจะร่ำรวย
ชาวมุสลิมเพิ่นอยู่มาก่อนเป็นร้อยๆปีแล้ว แต่พวกเราชาวอีสานมาอยู่บางคนก็มาอยู่40-50 ปี บางคนก็มาอยู่20-30 ปี จากทั้งหมดประชากร1,000 กว่าคนพวกอีสานครึ่งหนึ่งชาวมุสลิมก็ครึ่งหนึ่ง
ดั้งเดิมมาตั้งเป็นร้อยปีนะคะ เพราะตัวพี่เองนี่ก็เกิดที่นี่ คุณแม่เกิดที่นี่ เราอยู่มาเมื่อก่อนก็ยังเป็นชุมชนเล็กๆ มีไม่กี่หลัง แล้วตอนหลังเขาไล่รื้อ แถววัดบรมพยายางเขาก็มาอยู่กันตรงนี้ มาอยู่ที่บุกรุกรถไฟ คนดั้งเดิมจริงเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ทรัพย์สิน มูลนิธิของมัสยิดนะคะ แล้วก็ของเอกชน ทีนี้คนที่มาอยู่ใหม่เนี่ยก็อยู่ในที่ของบุกรุกรถไฟค่ะ เพราะตรงนี้มีทั้งไทยพุทธและมุสลิมสองอันก็50-50 ที่อยู่ด้วยกันมาตลอด